ค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ของครู ก็เนื่องจากว่าจากสถานการณ์โควิดนะคะทำให้เราไม่ได้พบ กันในห้องเรียนเลยนะคะ ดังนั้นการติดตามงานของนักเรียน ก็เลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างลำบากหน่อยนะคะ แล้วในการในปีการศึกษานี้นะคะ เราจะยังไม่สอบเนาะคุณครูก็เลยจะต้องเก็บคะแนนของนักเรียนในรูปแบบของการเข้าเรียน ใบงาน แล้วก็แบบประเมินตัวชี้วัดนะคะ ซึ่ง แบบแบบฝึกหัดที่นักเรียนให้ครูมาแล้วนั้นคุณครูได้ตรวจทุกเล่มเลยนะคะ ผ่านมือครูทุกคน นะคะ แล้วก็ คุณครูก็เลยมีคู่มือให้นักเรียนดูหน่อยนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้ดูความก้าวหน้าของนักเรียนว่าในวิชาวิทยาศาสตร์นักเรียน มี ความก้าวหน้าถึงไหนแล้วนะคะ ที่นักเรียนเห็นนะคะเป็นคู่มือการใช้แผนผังรายงานความก้าวหน้าวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนกดเข้าลิงก์ไปนะคะ นักเรียนก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแผนผังรายงานความก้าวหน้าวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ของด้านบนก็จะเป็นของห้องของตัวเองเนาะ จะมีชื่อของนักเรียนนะคะ แล้วก็จะมีหน้าที่ แล้วก็คะแนนนะคะ โดยนักเรียนมาดูว่ารายข้อหนึ่งรายละเอียดภาระงานนะคะสำหรับสีขาวก็คือยังไม่ส่งงาน หรือทำไม่ครบนะคะ ส่วนอันก็จะเป็นสีขาว ส่วนข้อที่สองสีม่วงก็คือตรวจส่งงานเรียบร้อยแล้ว ในที่นี้คุณครูจะไม่แจ้งคะแนนให้นักเรียนนะคะ ในส่วนที่สองนะคะที่คุณครูอยากให้นักเรียนรู้จักก็คือดาวคนเก่งนะคะ นักเรียนคนไหนที่ทำงานของคุณครูครบหมดทุก ช่องแล้วนะคะ ทุกหน้าแล้ว สีแถบสีม่วงก็จะขึ้นจนครบนะคะ นักเรียนก็จะได้ดาวคนเก่งไปเลยจ้า เย่เย่ ค่ะสำหรับส่วนที่นักเรียนคนไหนที่ยังทำไม่ครบนะคะ แล้วก็ไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนก็ไปดูส่วนที่สามที่คุณครูให้นะคะ ก็คือเรียนรู้ย้อนหลังหรือเรียนทบทวนนะคะ นักเรียนสามารถ กดเลือกหน้าที่นักเรียนไม่เข้าใจนะคะ ได้เลยนะคะ เมื่อเรียนรู้ทบทวนย้อนหลังไปเรียบร้อยแล้วพอเข้าใจแล้วนะคะ สามารถทำ แบบฝึกหัดได้ นักเรียนก็ส่งงานให้คุณครูตาม ส่วนที่สามที่คุณครูชี้นะคะว่ากดที่นี่ เมื่อกดไปแล้วนะคะ นักเรียนก็จะเจอส่วนที่หนึ่งนะคะ ก็คือ หน้าจอไลน์นะคะ นักเรียนกดเข้าไลน์เลยนะคะ แล้วก็พอเข้าไลน์ไปเรียบร้อยแล้วก็จะเจอหน้าตาในช่องที่สองนะคะ นักเรียนก็กดเข้ากลุ่มหรือว่ากดแชทนะคะ เมื่อกดแชทหรือกดเข้ากลุ่มแล้ว นักเรียนก็จะไปส่วนที่สามในการส่งงานนะคะ ก็คือการไปสร้างอัลบั้ม ขีดสามขีดตัวข้างบนนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ เมื่อนักเรียนกดเข้าไปนะคะ คุณครูขอชี้แจงนิดนึงว่าการถ่ายรูปของนักเรียนนะคะ ที่จะส่งงานก็ควรจะเป็นรูปหน้าเต็มนะคะ เห็นหน้าชัดเจนเลย และที่สำคัญขอให้ชัดๆด้วยนะคะ คุณครูจะได้ตรวจให้คะแนนนักเรียน เมื่อนักเรียนถ่ายรูป ที่ต้องการเรียบร้อยแล้วก็ไปส่วนข้อห้านะคะ ก็คือเลือกรูปที่นักเรียนต้องการส่งมาให้คุณครูตรวจ นะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็เลือกไปแล้วกดคำว่าต่อไป ก็จะไปข้อที่หกนะคะ นักเรียนก็ใส่ชื่อของนักเรียนเด็กหญิง เด็กชาย ห้อง แล้วก็เลขที่นะคะ ตัวนี้ส่งให้ครบนะ ถ้า นักเรียนขาดไปส่วนใดส่วนหนึ่ง คะแนนของนักเรียนหรือดาวของ นักเรียนที่ได้อาจจะตกไปอยู่ที่คนอื่นนะคะ ระมัดระวังด้วยนะ เมื่อนักเรียนพิมพ์ชื่อ ห้องแล้วก็เลขที่ส่วนตัวนี้สำคัญเลยนะคะคุณครูย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วนักเรียนก็กดสร้างอัลบั้มนะคะ ก็เป็นอันส่งงานให้คุณครูเรียบร้อยแล้วนะคะ เย่เย่ส่งงานคุณครูแล้วนะคะ นักเรียนก็จะรอ ถึงเที่ยงคืนนะคะ ระบบก็จะ ปรับ ช่องการส่งงานของนักเรียนเพิ่มตามที่นักเรียนส่งงานมาให้คุณครูเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะคุณครูหวังว่าระบบการส่งงานของนักเรียน จะสะดวกต่อผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ ในการส่งงาน ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยหรือ ไม่เข้าใจสามารถถามคุณครูได้ในกลุ่มไลน์นะคะ และที่สำคัญรอพบกับห้องเรียนออนไลน์วิทยาศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะ